แต่อะไรไม่รู้ นมข้น
จะกินกับนิวเทลล่า อร่อย เราจะลองกินกับอันนี้บ้าง อันนี้เราซื้อมาแล้วเราแกะกินไปแล้วค่ะทุกคน
ทำไมมัน นี่เธอจิ้มยังไงมันเลอะมือฉันไปหมดแล้ว
นูเทลล่า นูเทลล่าอร่อยค่ะ
นูเทลล่าชนะ
ใช่ นูเทลล่า
โอเค กินกับมาร์ชเมลโล่
แล้วก็
แล้วมาร์ชเมลโล่รสสตรอเบอรี่หรือว่าวานิลา
อันนี้ของหนูเป็นสตรอเบอรี่ ของกูเกิลเป็นวานิลา
วานิลากับนูเทลล่าก็ลำ
อร่อย
โอเค
บ๊ายบาย
อ่ะ ชิมเลย
อ๋อ ยังไม่บ๊ายบาย อีกคนหนึ่งชิมอีก อ๋อ